มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่า นะฮะ ขออนุญาตเช็ดกล้องครับ เน้นคมครับ ไม่เน้นคุย พม่าจะชนะเชิงได้ ต้อง คม แข้งต้องดี ต้องคม เชิงชนว่ากันทีหลัง นะครับ เอ๊ะ ผมอ่านดูแล้วมันก็ คือ เนาะในในคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์ผมมาในในคลิปผมอะเนาะนะครับ อ่าผมก็อ่านดูแล้วมันไม่ค่อยสุด มันไม่ค่อยสุด เชิงชนว่ากันทีหลังนะฮะ พม่าจะชนะเชิงได้เน้นคมครับไม่เน้นคุย เชิงชนว่ากันทีหลัง เออก็ก็ถูกของพี่ของพี่เขานะนะครับ แต่ผมว่ามันมันยังมันยังถูกไม่หมดนะฮะ นะ มันมีมุมที่แบบว่า อย่างคมอย่างเทพอย่างคมแข้งอย่างดีอย่างคม แต่ คำว่าไอ้เชิงชนไว้กันทีหลังเนี่ย แสดงว่าไอ้คำว่าเชิงชน เชิงชนเนี่ย ไม่เท่าไหร่ ถ้าเชิงชนไม่เท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะได้ตีเชิงมันก็น้อยนะครับ น้อยมากนะ ถ้าเชิงเข้าปีกแล้วถอดออก วิ่งออกไม่เป็นถ้าเชิงล็อกคอแล้วถอดคอไม่เป็น นะหรืออาจจะเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง คือไม่ใช่อาชีพอะแค่ว่าเขาเรียกว่าพอเอาตัวรอดบางทีก็ไม่รอด นะครับผม เน้นคมไม่เน้นคุยเชิงชนว่ากันทีหลัง ผมว่ามันต้องมาคู่กันแหละนะครับทั้งคมทั้งเชิงชนเนี่ย นะ พม่าจะชนะเชิงได้เนี่ยคือคือต้องมาพร้อมกันถ้า สมมุติว่าเขาล็อกคอสมมติว่าเชิงล็อกคอถอดเป็นว่าเชิงประกบหลังได้เนี่ย ขยับถอยหลังไปก้าวหนึ่งเนี่ยเชิงก็หลุดจากการประกบแล้วนะครับ แล้วก็จิกหัวเชิงบิน นะครับแสดงว่านั้นคือชั้นเชิงคุณดีนะครับคุณถอยหลังขยับบินได้ แล้วเชิงเข้ามาอีกทีนึงก็ถอยอีกก้าวหนึ่งขยับบินได้ เข้ามาอีกทีนึง ม้วนคอตีข้อหัวเชิงได้ นะครับ นะ มันก็จะทำให้นะครับคอมเมนต์คอมเมนต์นี้ ถามว่าดีไหมก็ ยังไม่สมบูรณ์นะครับก็เป็น ก็ไม่ผิดนะครับก็ไม่ผิดแต่ยังไม่สุดแค่นั้นเองนะครับผมเติมให้สุดได้ว่านะครับ นะทั้งเชิงชนทั้งแข้งดีเนี่ย ต้องมาพร้อมกัน ไม่ต้องมีอันใดอันหนึ่งมาทีหลัง นะครับ นะต้องมาพร้อมกัน นะถ้ามาทีหลังเมื่อไหร่แล้วถ้าเชิงชนมาทีหลังเมื่อไหร่ก็แล้วก็ไอ้แข้งดีเนี่ยไม่ได้ตีครับ นะครับ นะ ผมทำไก่เชิงอยู่ นะครับ ผมทำไก่เชิงอยู่ นะ ผมรู้ว่านะครับไก่เชิง ทิพเทพเนี่ยเชิงทิพเทพเนี่ย ปิดอาวุธคู่ต่อสู้ได้เนี่ย เชิงดีๆเนี่ย นะครับผมคู่ต่อสู้แทบจะไม่ได้ตีด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่า อ่าถ้าพม่าไม่ได้เหลี่ยมเชิงมุมเยอะนะนะครับถ้าแข้งดีอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมเคยเห็นพม่าตีตัวเองไหมครับ เดี๋ยวก็แงะตีตัวเองเชิงเข้าปีกปั๊บเดี๋ยวก็แงะตีตัวเองตีลังกาล้มตีลังกาล้มเมื่อยนะ นะครับผมพม่าแบบนี้เมื่อยนะโดนเชิงทุบหลังไปนิดไปหน่อยนะครับไอ้ยกแรกพอสูสียกสองปล่อยมาพม่านี่พม่านี่ช้าอืดไปเลยอุ้ยพม่าวะสันพม่าวะสันโอ้ย <coughs> แลบออกสีสะเกียดนะครับ นะฮะ เลยนะนะครับ ถ้าคอมเมนต์นี่จะสมบูรณ์นะครับเชิงชนกับแข้งดีต้องมาพร้อมกัน นะครับผม นะครับ นะครับผมแข้งดีเชิงดีนะครับ ถึงจะเอาชนะ ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นม้าหรือเชิงนะครับ ของสองอย่างนี้จะแยกกันไม่ได้ ต้องมาพร้อมกัน นะครับต้องมาเท่ากัน นะครับผมอาจจะมีอันนึงมากกว่ากันนิดๆอาจจะเป็นแข้งดีมากกว่าเชิงดีเหลี่ยมดีหน่อยนึง นะครับผมหรืออาจจะเป็นเหลี่ยมดีเชิงดีมากกว่าแข้งดีหน่อยนึง นะครับนะครับอย่างไงก็อย่างให้มันอยู่ในสองอย่างนี้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ นะเพื่อที่จะเติมเต็มให้คอมเมนต์นี้สมบูรณ์นะครับ นะ เพื่อเราจะได้ มองมุมการพัฒนานะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ